วันนี้จะมาสัมภาษณ์การทำผักชีแห้งและผักชีสดนะคะ ขอทราบขั้นตอนและวิธีการทำหน่อยค่ะ
ในการเฮ็ดผักชีของบ้านนอกแค่เกษตร เฮาเนาะเฉพาะของตำบลโพนงาม บ้านม่วงใหญ่นะครับเด้อการเฮ็ดผักชีนี่ เฮาต้องเริ่มต้นเฮาก็ คันเฮาบ่ใส่รถอีแต๊กน้อยเฮาไถเฮาก็จ้างรถอีสมเขามาไถให้คันจ้างเขาเอาทั้งไถทั้งปั่นทั้งขึ้นนานก็ประมาณไร่ละพันแล้วบัดนี้เฮาก็ฉีดยาคุมหญ้าคือบ่ฉีดก้อนก็ได้ให้ฉีดก้อนก็ได้ บัดนี้เฮาก็หว่านเมล็ดพันธุ์คือในผักชีก่อนไร่ละประมาณ3โลบัดนี้เฮาก็ปกเฟียงแล้วเฮาเอาเฟียงมาปกใส่เฟียงอัดเป็นก้อนเนี่ยคันเฮาอัดอยู่ให้น้ำหน้าเฮาก็ประมาณ13 บาท ถ้าหากว่าเฮาซื้อเข้ามาก็เป็นก้อนก้อนละ30 40ถึง50 บาทไร่หนึ่งเฮาก็ตกประมาณ30แน่หรือ30กว่าก้อนนี่ประมาณนี้ หลังจากเฮาปกเฟียงแล้วเฮาก็หดน้ำหดไปเรื่อยๆหญ้ามันเกิดเฮาต้องฉีดยาฆ่าหญ้า ใช้ยาโก 2E ก็ได้หรือยาตัวใดก็ได้ขอแต่เป็นยาฆ่าหญ้าไร่หนึ่งนี่เฮาก็ใส่ประมาณถัง20 ลิตร4ถัง หลังจาก เฮาฉีดไปแล้วประมาณสัปดาห์หนึ่งคันหญ้าบ่ตายเฮาก็ซ้ำอีกเอามานี่เฮาก็ใส่ ปุ๋ยให้มันเร่งลำต้นเร่งใบ บาดนี้พอแต่มันขึ้นแล้วเฮาก็ฉีดฮอร์โมนทุ่งเศรษฐีหรือฮอร์โมนน้ำดำก็ได้ หลังจากนั้นไปมาไม่วัชพืชขึ้นมาอีกหญ้าขึ้นมาอีก14มื้อเฮือ1เดือนจังสิมีอีกเฮาก็ฉีดได้อีกผักชีหลังจากนั้นเฮาฉีดเที่ยหนึ่งสองเที่ยแล้วเฮาก็เซาใส่บาดนี้มันใหญ่แล้วบาดนี้เฮาก็บำรุงแตะปุ๋ยไร่หนึ่งเฮาก็ตกเข้าประมาณ30โลไร่หนึ่งหลังจากนั้นเฮาก็หดน้ำไปเรื่อยๆบัดนี้เฮาก็ใส่หว่านปุ๋ย15ให้มันต้นใหญ่นำหลังจากหว่านปุ๋ย15แล้วเฮาก็ฉีดฮอร์โมนไปบัดนี้ก็รอแต่ถอนต้นสดมัน หลังจากได้เดือนกว่าแล้ว มันก็พอถอนแล้วต้นสดเฮาถอนต้นสดมาเฮาก็ไปขายส่งแม่ค้า แล้วแต่ช่วงจังหวะ ถ้าหากว่าช่วงใดมันราคาแพงเฮาก็ได้ขายดีช่วงหากมันราคาถูกราคามันก็ต่ำมันเอาแน่นอนบ่ได้บัดนี้เฮาขาย เฮาย้อนขายเฮาสิถอนหมดเฮาสิย้อนถอน คันถอนหมดไร่หนึ่งมันก็ได้หลายกว่าตันพุ่นล่ะถ้าเฮาถอนหมดถ้าหากว่าเฮาบ่ถอนหมด เฮาย้อนเอาย้อนออกย้อนต้นใหญ่ต้นน้อยมันออกเลยต้นใหญ่เฮาก็เฮ็ดห่างๆไว้ถ้าเอาในสดคือที่เห็นนี่ล่ะ เนี่ยหมากแห้งมันคือที่เห็นเนี่ยเหลืองๆช่วงนี้มันทันได้พอเจียวมาได้แต่ว่าปลายท่านคนมันพอเจียวแล้วมันเหลืองคักแล้วก็ทำหมู่นี้มันทันได้พอเจียวได้รออีกจักอาทิตย์หนึง นี่ล่ะคือขั้นตอนเฮ็ดผักชีแห้ง มันใช้เวลาดนประมาณ4 เดือนคันผักชีแห้ง ตั้งแต่ได้เก็บเกี่ยวคันผักชีสดนี่ประมาณเดือนกว่าถึง2 เดือนมันก็ได้ถอนสดแล้วตอนนี้วิธี การเก็บเกี่ยวผักชีแห้งนี่ เฮาว่ามันแห้งแล้วคือสิเห็นมุมนั่นล่ะ มุมมันแห้งๆทางพุ่น อันคือพอเก็บเกี่ยวได้แล้ว เฮาเจียวแล้วเฮาก็มัดเป็นกำ มัดเป็นกำ มัดเป็นกำแล้วเฮาก็ตากแดดไว้ประมาณ 2-3 แดด พอตีได้เฮาก็เอามาเก็บเกี่ยวมาตีมาปั่นให้ในมันแตก ให้ออกจากให้มันหลุดออกจากกลางมันปั้นแล้วบัดนี้พอจะปั้นเรียบร้อยเฮาก็ใส่ตะแกรงกับพัดลม เป่า ให้กลางมันออกเหลือแต่เม็ดเฮาต้องการปุ๊บเฮาก็มาชั่งกิโล เฮาก็ไปให้แม่ค้าเขาจะหาเฮาจักบาทเท่านั้นล่ะมีขั้นตอนมีเท่านั้นโลละ100 200อิหยังก็แล้วแต่แม่ค้าเขาสิซื้อเพราะว่าเฮาเซาไร่เซานามันกด มัน หยังล่ะมันคิดราคาเองบ่ได้ มันต้องการเสนอราคาเองบ่ได้มันต้องอยู่กับแม่ค้าคือเก่าแม่ค้าเขาสิซื้อถูกซื้อแพงนี่ล่ะชีวิตของชาวนาชาวสวนมันเป็นจังซี่ล่ะสิได้แน่เขาก็กดราคาลงมาก็บ่ได้คันเขาบ่ได้เขาก็บ่ซื้อคันเขาเอาไปได้เขาจังซื้อนี่แหละปัญหาของชาวสวนชาวนาเพราะบ่มีรัฐบาลมาคอยซอยเหลือว่า พืชผลการเกษตรพืชผลของชาวนานี่รัฐบาลบ่ตีราคาให้มันชัดเจนว่าเท่านั้นบาทเท่านี้บาทจังซี่มันตีบ่ได้ เฮาเลยเป็นว่าเฮ็ดหยังก็จะขาดขึ้นพุ่นละหลาย บาทนี้เด้อเนี่ยการเจียว เนี่ยการเจียว เฮาเจียวเป็นกำแล้วนี่ เฮาเจียวเป็นกำแล้วจังซี่ เฮาก็ตากแดดไว้ รอให้มันแห้ง นี่ตากแดดไว้เราเจียวแล้วตากแดดไว้ รอให้มันแห้ง ถ้าหากมันแห้งแล้วเฮาก็จะเอาไปตีไปปั้นได้ คนงานก็เกี่ยวอยู่หั่นล่ะนี่
คุณยายขอสัมผัสหน่อยค่ะ
แม่นหยังล่ะค่ะ
เกี่ยวมันเมื่อยบ่
เมื่อยตั่ว เมื่อยอยู่
บ๊ายบาย